อยากมีโมเมนต์เก็บเห็ดบ้าง ลองมาดูข้างสำนักงานซิ ข้างห้องจะมีไหม เจอแต่เห็ดอันเนี้ย โอ้ย ยุง เห็ดนี้น่าจะกินไม่ได้นะ เข้าป่าหาเห็ดกันค่ะ อยากมีโมเมนต์แบบว่าเก็บเห็ด <laughs> ก็เลยลองมาเดินแถวสำนักงานนะคะ มีว่านจักจั่นแล้วจะมีเห็ดที่กินได้ไหม อู้ ทำไมมันรกอย่างเงี้ย <laughs> คุ้มไหมเนี่ย <laughs> โอ้ อ้าว เห็ด เห็ดขอน โอ้ หมาน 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 กินได้ไหมอะ
กินได้
อ๋อ ได้เอาอะไรทำอะไรกินเนี่ย แกง เก็บเลยจ้า อุ๊ย ยุง
เราต้องไปหาหน่อไม้เด้เนี่ย
เอาใส่แจ่วฮ้อนเราก็ได้
นี่เหรอ
ถ้าว่ามันกินได้
กินได้ แต่แบบว่าใส่แกงหน่อไม้มันจะแซ่บไง
อ๋อ อุ๊ย
เห็ดขอนสดๆ เลยจ้า
มีผลการวิจัยนะคะ ว่ากินเห็ดทุกวันจะไม่เป็นมะเร็งนะคะ ต้องไปถามคนที่เป็นมะเร็งก่อนว่า <laughs> เขากินเห็ดทุกวันไหม <laughs> มีเปเปอร์นะคะ น่าจะกินติดต่อกันแล้วก็เป็นปริมาณที่เหมาะสมที่ใช้ได้นะคะ กินทีนิดทีหน่อยอาจจะไม่เห็นผล แต่ถ้ามีโอกาสได้กินก็กินนะคะ เป็นตามฤดูกาล ปีละครั้งสองครั้ง ช่วงนี้เห็ดออกเยอะเลยค่ะ ที่อีสานก็เห็ดเผาะ หรือทางภาคอื่นอาจจะเรียกเห็ดถอบ เห็ดปลวกก็กำลังออก เห็ดปลวกหรือทางแถวกาญ ภาคกลางเขาจะเรียกเห็ดโคนนะคะ ทางอีสานเรียกเห็ดปลวก อันนี้เห็ดขอน เห็ดขอนขาวเพราะว่าเกิดจากขอนไม้ ใกล้ๆ กับเห็ดเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีกอหน่อไม้ เดี๋ยวไปหาดูก่อนว่ามีหน่อไม้อ่อนๆ พอเอาไปแกงได้หรือเปล่า อุ้ย ยุง วิถีชีวิตนะคะ ชาวบ้านอีสานหาของป่า หาอยู่หากิน เอาตัวรอดนะคะ อาหารซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ตัว ไหนอ่อนๆ ทางไหนเอ่ย สับ ไม่เห็นงัดถังงัดเลย <laughs> ไม่เห็นเหมือนในเพลงเลย <laughs> ต้องงัดถังงัดนะ บุกป่าฝ่าดงของแท้ค่ะวันนี้เพื่ออาหารของเรา งัดถังงัดถังงัดถังงัด อ่อนๆ สดๆ กันเลย อ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ <laughs> เสียมเราก็สู้ชีวิตมาก <laughs> โอ้ อ่อนๆ ได้แกงหนึ่งหม้อแล้ว